ครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนิกกี้สตอรี่ครับผม หลังจากห่างหายไปนานนะครับไม่ได้เจอหน้ากับ เอฟ ซี เลยครับวันนี้ก็ เลิกหลังเลิกทำงานนะครับก็เดี๋ยวจะพาน้องไปทำกิจวัตรครับไปเดินเล่นนิดๆหน่อยๆครับ เดี๋ยวหาวันว่างๆครับเดี๋ยวพาน้องไป ขับรถเล่นนะครับขับรถเล่นตามภาษา ตามแบบที่ผมเคยพาไปนะครับเดี๋ยว วันนี้ขอพาน้องทำกิจวัตรประจำวันก่อนพรุ่งนี้ก็ต้องดูว่ารถเยอะหรือน้อยถ้าว่ารถน้อยก็เดี๋ยวไม่เหนื่อยเยอะก็เดี๋ยวพาไปเลยครับ แต่ขอไม่รับปากไม่รับปากนะว่า รถจะเยอะหรือจะน้อยเพราะว่าวันเสาร์มันรถเยอะครับแต่เดี๋ยววันนี้ก็พาน้องไปทำกิจวัตรประจำวัน เหมือนที่เคยทำทุกๆวันครับ เดี๋ยว พาไปรับชมกันได้เลยครับ ไปเอ้ยอุ้ยอุ้ยอะไรนี่ อะไรนี่มาอยู่ข้างหลังทำไมนี่ เอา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  ลายไปนะครับไปเองครับ นิกกี้ผมพาไปนะครับโอ้ พานิกกี้ไปนะครับ เดี๋ยวพาเดินก่อนครับ พาออกกำลังกาย ยามเย็นครับโอ้โหโอ้ดึงแรงมาก ม้วนสายนะครับ เดินช้าๆลูกเดินช้าๆครับเดินช้าๆไปเร็วไปเร็ว เดินเร็วมากครับ ก็จะทุลักทุเลนะครับถ่ายคนเดียวครับ เดินเล่นแถวนี้ก่อนนะครับ บอกรถก็หยุดนะครับ ถอยลูก รถนะครับบอกเมื่อกี้ว่าหยุดก็คือหยุดนะครับ พาเดินเล่นก่อนนะครับ พามาเดินเล่นที่ประจำนะครับอ่า ก็ช่วงนี้งานเยอะครับงานยุ่งๆครับก็เลยไม่ค่อยได้ออกกล้องเท่าไหร่ครับ เหนื่อยด้วย ก็อยากจะเล่นกับน้องๆครับคิดถึงน้องๆครับ บางทีเดินผ่านก็เหนื่อย อยากเล่นนะแต่ก็ร่างกายมันไม่ไหวครับ นี่ก็ได้พามาเดินออก กำลังกายทำกิจวัตรประจำวันครับพาเข้าป่า เออไม่ใช่ผมนะพาเข้าป่าพี่นิกพี่นิกนะครับจะพาเข้าป่าเดี๋ยวดูได้เลยครับ เอฟ ซี ติดตามชมกันได้เลยเนี่ยอันนี้ไม่ใช่ผมดึงนะ เออพี่นิกนะดึงผม เดินเบาๆลูกเดินเบาๆลูกบอกรถก็หยุดนะครับ ถอยลูก รถนะครับบอกเมื่อกี้ว่าหยุดก็คือหยุดนะครับ พาเดินเล่นก่อนนะครับ พามาเดินเล่นที่ประจำนะครับอ่า ก็ช่วงนี้งานเยอะครับงานยุ่งๆครับก็เลยไม่ค่อยได้ออกกล้องเท่าไหร่ครับ เหนื่อยด้วย ก็อยากจะเล่นกับน้องๆคิดถึงน้องๆครับ บางทีเดินผ่านก็เหนื่อย อยากเล่นนะแต่ก็ร่างกายมันไม่ไหวครับ นี่ก็ได้พามาเดินออก กำลังกายทำกิจวัตรประจำวันครับพาเข้าป่าเออไม่ใช่ผมนะพาเข้าป่าพี่นิกพี่นิกนะครับจะพาเข้าป่าเดี๋ยวดูได้เลยครับ เอฟ ซี ติดตามชมกันได้เลยเนี่ยอันนี้ไม่ใช่ผมดึงนะ เออพี่นิกนะดึงผม เดินเบาๆลูกเดินเบาๆลูก ไม่ไปไม่ไปไม่ไป โอ้โห ลูกว่าเรียกว่า หนักเบาเรียบร้อยแล้วนะครับพาเดินเล่นก่อนนะครับ ไปเลยป่ะไปเลยป่ะ พาเดินเล่นก่อนนะครับออกกำลังกายหน่อย นิกหรือฟิล์มเนี่ยจูงเหรอ ฮะนิก นิกจูงหรือฟิล์มจูงเนี่ยเหรอจะไปไหนต่อนี่จะไปไหนต่อครับ จะไปไหนต่อหืมฮัลโหลอ่ะ อ้ายเอาเอาเอา เอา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 ดมหาอะไรเอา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  ดมหาเลยเนาะดมหาเลยเนาะพี่นิกนี่ หืม อะไรนะครับที่ประจำเขาครับสองฝั่งเลยครับ อาณาเขต ตัวโตมากนะครับอันนี้ไม่ใช่ผอมนะครับโตครับเป็นหุ่นของเขานะครับ ดูข้างบนนี่โอ้โห อู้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 โชว์ไปหนึ่งดอก หนักเบาเสร็จแล้วมาพามาเดิน พาเขามาเดินที่แถวถิ่นเขานะครับ เดี๋ยว นี้พาเดินออกกำลังกายก่อนแป๊บนึงนะครับเดี๋ยว ถ่ายให้ชมอีก นะครับ ถึงบ้านแล้วนะครับ
ไปไหนมาลูก
ใครเรียกลูก
น้องไม้ไปไหนอ่ะ
ใครเรียกลูก
ไปไหนมาครับ ไอ้เอ๊ะเอ๊ะมาแล้วมาแล้ว
เอ๊ะมาแล้วมาแล้วมาแล้วโอ้โหวิ่งมาเลยครับโอ้โหเปิดประตูเองด้วยครับ ยังไม่ได้เปิดให้นะครับเปิดประตูเองนะครับ อืมลายไม่อุ้ยอุ้ยลายเบียดเลยครับอืม เดี๋ยวเขาปิดประตูนะครับ ถึงบ้านแล้วถึงบ้านแล้วเอ้ยอุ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 ้ย อืมยืดใส่แล้วยืดยืดยืด ไปลุยอะไรมาเนี่ยลูก ไปลุยอะไรมาครับนิกกี้นิกกี้ครับมาเลยมา น่ารักจังเลย พาลุยป่านะครับไปเมื่อกี้พาลุยป่านะชอบ ผมชอบลุยป่าครับใช่ไหมผมชอบลุยป่าลูก อืมอืมอืม อืม อืมอืมดมนะครับตอนนี้ดมครับ อืม ชอบมาให้เกาโอ้เบียดแล้ว อืม อืมเบียดแล้วเบียดแล้วนะครับตอนนี้เบียดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว อืมเกาหัว เกาเกาเกา ไม่มีใครสบายเท่านิกกี้แล้วนะครับใช่ไหมลูก ใช่ไหม ไม่มีใครสบายเท่านิกกี้แล้วเอาเอาเอา ดูทำหน้าครับดูทำหน้าครับดูทำหน้าโอ้โหฟินฟินไหมลูก อืมอืมอืม อืมดูทำหน้านะครับดูทำหน้าแล้วก็เกาครับ พับโหใส่ฟินนะครับ ฟินไหมลูกมองหน้าด้วย เออ เบียดนะครับยังไม่ใช่ไม่เบียดนะดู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 เซเลยครับโอ้แกล้งหน่อย ไร เอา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 ดูพี่นิกดูปฏิกิริยาพี่นิกงอนแล้ว งอนแล้ว อืม นิกกี้งอนแล้วลูก อืม อืมคนสวย ทำไมหนูสวยจังเลยลูกอืม ทำไมหนูสวยจังเลยคะ อืมอ้อนเป็นจังเลย โอ้โอ้โอ้จะไปไหนนี่อ๋อ นิกกี้ไปไล่อยู่ต่อครับ อืม อืมดูครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศ นะครับหลังที่ว่าน้องๆไป หนักเบาเสร็จที่เรียบร้อยครับก็จะเป็นประมาณนี้ นะครับ ก็พาน้องออกไปเดินเล่นออกไปหนักเบาครับเป็นกิจวัตรประจำวันของน้องๆนะครับ ก็ ถ้า เอฟ ซี คนไหนนะครับ ชอบคลิปแบบนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ช่อง Nicky Story ด้วยนะครับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับเร็วลูกสวัสดีครับเร็ว สวัสดีค่ะอืม